อ้าวไปหนึ่งเรื่องครับ เรื่องของการถ่ายทอดสด
อ่า
อ่าก็ชัดเจนนะครับว่ารูปแบบการถ่ายทอดเนี่ยเอาขึ้นมาเลยครับเราก็เอาตัวกราฟิกที่เราทำไว้ในรอบที่แล้วเนี่ยมาปรับเปลี่ยนเพราะว่าตอนนั้นที่เราทำมาเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลในเชิงที่ลึกพอแล้วที่จะรู้ว่ามันจะเป็นโครงสร้างแบบไหน
อืมอืม อืม
แต่มันก็มีเซอร์ไพรส์ออกมานะครับอันนี้คือโมเดลในการหาเงิน
อืม
ก็แน่นอนแหละสโมสรสมาชิกได้สัญญาณถ่ายทอดสดมา แล้วก็เอาสัญญาณพวกนี้ไปหาค่าลิขสิทธิ์กันเราเอง อ่าเพราะว่าทางบริษัทไทยลีกไม่สามารถจะไปเจรจาหาคนหาลิขสิทธิ์ได้
อืมอืม
นะครับมาซื้อลิขสิทธิ์ก็เอาไปปุ๊บเนี่ย ที่สำคัญนะครับที่มันสำคัญก็คือที่ผมทำไฮไลท์ไว้นะครับสีเหลืองๆ ข้างล่าง คือ มันต้องได้ยอดคนสมัครเนี่ย นะครับ ตกแล้วเนี่ย หกแสนสี่หมื่น ผู้สมัคร
อืม
ซึ่ง ยอดพวกนี้มันก็จะเอาเฉลี่ย เฉลี่ยคือ ผมว่าทีมหนึ่งถ้าได้ถ้าได้นะ ขั้นต่ำเนี่ยคนละ สองหมื่น คนละ สองหมื่น member เขาเรียก member สองหมื่น คนสมัครอ่ะ
อ่าสองหมื่นคนสมัคร
อ่าทุกทีมเนี่ยพี่ก็ลองคูณเลย สองคูณสิบหกได้เท่าไหร่อ่ะ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยเราเราลองให้ดู
สามแสนกว่า
เนี่ย สามแสนสองหมื่น
อ่าสามแสนสอง
เห็นไหม แล้วก็อันนี้ตีเป็นแค่แพ็กเกจ ห้าร้อยต่อปีนะ
อ่า
ถ้าได้ตัวเลขเนี้ย มันจะคิดคำนวณตัวเลขง่ายมาก
อืมอืมอืม
ก็จะได้ตกถึงมือสโมสรเนี่ย ก็คือเก้าล้าน
อืม
เนี่ยเราพยายามคิดรายได้ละหัก สิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่าหักหมดละหักค่าจัดการเหรอแต่คราวนี้ ค่าจัดการเนี่ย ตอนนี้มันไม่ได้มีแค่เจ้าเดียวถูกไหมมันมีสามเจ้ามันก็อาจทำให้ตัวเลขที่ไปถึง
อืม
อย่างละ สองหมื่น member เนี่ยผมว่ามันอาจจะไปได้เร็ว
ใช่เพราะว่ามันมีทางเลือกเยอะ
เร็วขึ้น ทางเลือกเยอะขึ้นแต่จริงๆก็สโมสรเขาคุยกันก็บอกว่าไม่ง่ายหรอก
อืม
ถ้า ทำโปรโมทไม่ดีอ่ะไม่ง่ายเพราะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
พี่บอลมันจะเตะแล้วไง นึกออกไหมบอลมันจะเตะแล้ว คือคนที่ซื้ออย่างพวกเราเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกออกปุ๊บเราเราจ่ายช่วยช่วยกัน
ไม่
เราอยู่ในวงการไม่มีปัญหาแต่คนทั่วไปเนี่ย ที่จะมาช่วยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าตัวเลขจริงของแฟนฟุตบอลที่เขาดูกันเนี่ย จากปีก่อนเนี่ย ทาง เอ เอส เนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้ารวมแล้วนะหมายถึงว่าคนสมัครอ่ะ
เออ
มันเป็นล้านล้าน member อ่ะใช่
คนสมัคร
ไม่ถึงล้าน member ตีซะกลมๆมาล้าน member
อืม
แต่พี่ต้องเข้าใจว่าเขาไม่ได้ซื้อรายปีทั้งหมดไง
อ่าเขาก็
หนึ่งล้าน member บางคนซื้อ
เดือนหนึ่ง
เออแล้วมันต้องจัดเฉลี่ยมันก็เลยกลายว่าไม่รู้ว่าตัวเลขมันออกตัวเลขเงินออกมาเท่าไหร่
อ่า
อ่าแต่เนี้ยคุณคิดในทางสวยหรูคือ
อ๋อ
สมมุติเนี่ย จุดที่ต้องไปคือต้องการตัวเลขทีมละยี่สิบล้านบาทกลายเหมือนเดิมเนี่ยคุณต้องได้เงินเนี่ยเอาจริงนะคุณต้องไปถึง แปดแสน member เห็นไหมคุณถึงจะได้ยี่สิบสองล้านห้าแสนบาท ถ้าตียี่สิบล้านจุดกึ่งกลางมันคืออะไรอ่ะ ก็มาสัก อ่ะ เจ็ดแสน member
อืม
หกแสนสี่หมื่นเนี่ยคือเขาบอกว่า happy แล้ว happy แล้วเพราะว่ามันต้องหัก สิบเปอร์เซ็นต์
อืมใช่ใช่
นะให้กับทาง คนที่เข้ามาถ่ายทอดแพลตฟอร์มออนไลน์คราวนี้ ถามว่ามันง่ายไหมมันง่ายแน่แหละถ้ามันไปถึงเป้าหมาย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันถึงเป้าหมาย ฟังนะครับถึงเป้าหมายโดยที่ หกแสนสี่หมื่น คนสมัครเนี่ยเพื่อให้ได้สิบแปดล้านเนี่ย
อ่า
นะครับ มันจบด้วยแพลตฟอร์ม โอ ที ที แพลตฟอร์มเดียว มันโอเคแต่ถ้าเกิดมันเกิดจากแพลตฟอร์มอย่าง
อืม
เอ ไอ เอส True
อืม
T Broadband ที่มาใหม่ล่าสุดสามเจ้าเนี่ย
อ่า อ่า
ได้ตัวเลขนี้คุณต้องหักเจ้าละ สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เข้าใจความหมายใช่ไหมตัวเลขมันจะไม่ถึงสิบแปดล้านเนี่ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
เพราะว่าค่าจัดการเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็แต่ละที่ต้องหักให้เขา
แต่ที่
สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยพอมีสามเจ้าโอเคแหละมันดีกว่ามีมีน้อยเจ้าอยู่แล้ว แต่มันก็ต้องได้ตัวเลขที่เยอะ ดันมาให้ได้ถึง แปดแสน ผู้สมัครเลย
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันต้องหักค่าจัดการเยอะ เนี่ยอย่างสมมติถ้าเกิดว่าไปถึง แปดแสน member แปดแสน คนสมัครเนี่ยคุณหักค่าจัดการเนี่ยไหมหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังเหลือสามร้อยหกสิบล้านแล้วถ้าเกิดว่ามันมันเต็ม
อืม
แปดแสน ผู้สมัครแต่มันเต็มจาก โอ ที ที แพลตฟอร์มทั้งสามเจ้า True ไอ ดี เอ เอส Play แล้วก็ T Broadband ตัวเลขมันก็จะตกลงมาเหลือสักยี่สิบล้านผมว่าได้ หรือเผื่ออาจจะเป็นปิ่มด้วย
ใช่
เออต้องมาลุ้นต้องมาลุ้นนะครับอ้าวขอให้มันได้เยอะๆแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่องทางไหนที่เราจะช่วยโปรโมทได้ก็ส่งมาได้เลยครับทุกสโมสรยินดีช่วยเลย
อืม
นะครับเพื่อให้การกระตุ้นแจ้งเตือนแฟนบอลมันเยอะขึ้นแล้วก็สมัครกัน เพราะผมเชื่อว่าสมัครแพ็กเกจรายปีเนี่ย นี่คือเขาคิดจากรายปีทุกคนนะพี่
อ่าอ่าอ่า
หกแสนสี่หมื่นผู้สมัครเนี่ยคือจ่ายห้าร้อยทุกคนน่ะ
อืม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 
พี่คิดว่ามันจะได้ไหมอ่ะ ใช่ไหมซึ่งเป้าหมายในห้องประชุมเนี่ยเขาบอกไปแล้วว่า พอคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย โมเดลเนี้ยอาจจะไปได้แต่ปีนี้ยังไม่สำเร็จ
อืม
เขาบอกว่าเหลือตกถึงมือเนี่ยคนละ เจ็ดถึงแปด ล้าน happy ถ้า เจ็ดถึงแปด ล้านก็ อ่ะเป้าหมายคือคนละ สองหมื่น สิบหก ทีมเนี่ย บุรีรัมย์ สองหมื่น บี ยู สองหมื่น ชลบุรี สองหมื่น เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบหก ทีมเนี่ย สองหมื่น ผู้สมัคร
ก็ ก็พูดถึงถ้าสโมสร คิดขั้นต่ำอย่างนี้ happy ก็ก็ดี ถูกไหม
เข้าใจ
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดยอดมาตรงเนี้ยแต่ถ้ายอดมันเกินเนี่ยก็ถือว่าไอ้นั่นกำไร
คือตอนเนี้ย ที่ต้องคุยกันเนี่ยตัวเลขเมื่อกี้เนี่ย สามทีมบุรีรัมย์ บี จี ท่าเรือ
อ่า
คือเขาซื้อละ
อ่าซื้อก่อนเลยอืม
สองหมื่น member อ่ะฉะนั้นกลับไปที่เมื่อกี้อีกทีหนึ่ง เขาซื้อเลย สองหมื่น member สองหมื่น ผู้สมัคร นั่นหมายความว่าเขาจะจ่ายเนี่ยก็คือ คนละ เก้าล้าน
อืม
ไปถึงรายได้เข้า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 ทีมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเก้าล้านสามทีมก็ยี่สิบเจ็ดล้าน
อืม
ตีโกไปสามสิบล้านก็ได้เพราะว่าคือว่าเขาไม่ได้หัก
อืม อ่า
ค่าค่าจัดการอะไร
ค่าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ไปเลยปุ๊บ ก็จะกลายว่าทั้งทั้งสิบ สิบ เอ่อ สิบสามทีม จะมีเงินเข้ากระเป๋าแล้ว
อืมอืม
นะครับก็หารไปดิสิบสามทีมหารสามสิบล้านอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ได้คนละสองล้านผมจำไม่ได้ไม่เกินสองล้านห้าหรอก
อ่า
นะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ บี จี ท่าเรือ เขาไม่รับเงินส่วนนี้ที่เขาซื้อ member อันนี้ก็ถือว่าใจใจ
อืมอืม
เคลียร์กันก็ถือว่าเขาช่วยทุกทีมพอมีเงินตั้งต้นตรงนี้ พอเขาบอกว่าเป้าหมายต้องการทีมละประมาณ เจ็ดล้านถึงแปดล้านเนี่ย
อืม
มันก็หากันอีก ไม่เท่าไหร่แต่ก็ไม่ง่ายเพราะวันนี้เราก็ต้องพูดกันตามตรงว่าสโมสรที่แข็งแรงในเรื่องโซเชียลมีเดียในการโปรโมทเนี่ยมันคือทีมใหญ่นั่นแหละ
ใช่ใช่ อืมใช่ใช่
ทีมระดับกลางๆกับทีมระดับล่างๆที่เป็นน้องใหม่อะไรเงี้ยคือเขาก็ยังไม่ได้แข็งแรงเรื่องการโปรโมทหรือว่าช่องทางออนไลน์คนเขาก็ไม่ค่อยมีฝ่าย marketing การตลาดเขาไม่ค่อยมีก็ต้องให้ช่วยกันทางแผน
ทุกอย่างมันต้องใช้งบประมาณหมด
B ก็ต้องมาช่วยอยู่แล้วซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องดูว่าเขาจะโปรโมท
อืมอืม
พร้อมกันยังไงให้มันแบบว่าปูพรมโปรโมทเลยต้องใช้ว่าปูพรมเลยนะพี่เพราะมันไม่พอไงเวลามันใกล้เตะละ
แต่ แต่ตอนนี้จริงๆต้องยอมรับทุกสโมสรต้อง ต้องสนใจเรื่องโซเชียลมีเดียนะ
ใช่
เพราะว่าเวลา จะเอาไปหาสปอนเซอร์เนี่ย บางทีไปคุยสปอนเซอร์นะอาจจะเช่นยกอย่างง่ายเกษตรเลยนะ ตอนเนี้ยคนติดตามอยู่ในในเพจสโมสรมาสักสามจากเมื่อก่อนหมื่นกว่าตอนนี้ก็สามหมื่นกว่านะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปคุยสปอนเซอร์เนี่ย บางทีสปอนเซอร์ดูยอดคนติดตามเนี่ยเขาก็แบบเข้าใจไหมแต่
ตัดสินใจง่ายขึ้นอ่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปเจอยอดคนติดตามเป็นแสนเนี่ย เขาก็โอเคเลยเองเองเข้าใจปะ
เออ เข้าใจครับเข้าใจเป็นโลกยุคใหม่แล้ว
แต่แต่แต่นี่ของเกษตรนี่ยังไม่ค่อยไอ้นี่นะ ยังไม่ค่อยแบบมีคนทำหน้าที่ตรงนี้มากเท่าไหร่นะขณะถ้าทุกสโมสรหันมาตรงเนี้ย
อ่าให้ความใส่ใจหน่อย
นะเออใช่เพราะว่าตรงเนี้ย มันใช้แค่บางทีคนคนเดียว
อืม
ก็สามารถทำได้แต่ต้องให้เงินเดือนเขานะคือมันไม่จำเป็นต้องเหมือนทีมใหญ่ที่มีตากล้องต้องมี
โอ้โหเป็นสิบสิบคนไม่ต้อง
อ่าใช่ขอแค่แบบขยันให้มันให้มันเขาเรียกในในเพจสโมสรนะให้ให้มีเรื่องราวอัปเดตทุกวัน
มีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องเออ
เออทุกวันทุกวันอะไรก็แล้วแต่คิดคอนเทนต์ขึ้นมาทุกวัน แล้วมันจะช่วยได้ในอนาคต
อืม
นะ ประมาณอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยอ่ะก็ก็ช่วยกันแล้วกันก็มุมนี้ก็เราก็พยายามนำข่าวสารชัดเจนว่าถ้าคุณรักสโมสรคุณก็ต้องต้องช่วยเพราะว่าเขาแบ่งเป็นเป็น
ใช่ใช่ใช่
เค พี ไอ เขาเรียกว่ามันก็เหมือนตามข้อตกลงอ่ะทุกสโมสรต้องรับไปคนละ สองหมื่น ผู้สมัครแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าสโมสรไหนไม่ถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ให้เงินนะแต่ว่าเขาจะได้ศึกษาดูว่าเขาต้องไปแก้ให้สโมสรนั้นยังไง
อืม ใช่ใช่ เออแต่ว่าพี่เนี่ยพี่ยังคิดคิดหนัก
เออ
ตอนนี้มี เอ เอส ด้วย มี True ด้วยใช่ไหม
เอออ่ะเดี๋ยว
อ่าขึ้นมา
ช่องทางในการออกอากาศหน่อย นะครับวันนี้มันได้ข้อสรุปแล้ว
อ่า เอ เอส True
ของ ออนไลน์
อ่า
นี่
ที่บอดแบนแต่ว่าในในส่วนตัวพี่อ่ะคือพี่คิดว่า ถ้าเกิดปั่นโค้งๆเนี่ยกูต้องไปซื้อ True แต่ถ้าอยาก
อ่า
The Battle เนี่ย
เออ
กูต้องซื้อ เอ เอส
อ่า
แล้วถ้าอยากจะ The Battle แล้วก็ปั่นโค้งๆเนี่ย เฮ้ยกูต้องซื้อสองเจ้าเลยเหรอ ยังไง
อ้าวก็ต้องเป็นอย่างนั้น
เหรอ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นคืออย่างนี้ประเด็นตอนนี้ เราไม่แน่ใจว่ากระบวนการของเอ่อเรื่องผู้บรรยายเนี่ยเขาตกลงกันยังไงแต่ว่าถ้าเอาความเข้าใจส่วนตัวนะ
อ่า
คือตอนนี้สัญญาณที่ส่งมาเนี่ย
อ่า
มันจะมาพร้อมเสียงพากย์อยู่แล้วเพราะว่าอย่างอย่างอย่างผมพากย์ตอนที่อยู่กับ เอ เอส เนี่ยคือผมพากย์อยู่กับ บริษัทไทยลีกอยู่แล้ว
อืม
ทำงานกับบริษัทไทยลีกมันเป็นงบของฝ่ายจัดการแข่งขัน
อืมอ๋อ อืมอืมอืมอม
ซึ่งเขาได้แจ้งทุกสโมสรแล้วจริงๆสโมสรเขาไม่ติดหรอกเขาก็บอกว่าว่าโอเคก็ถ้าใช้ตรงนั้นมาเขาจะได้ไม่ต้องไปจัดการเอง
อ๋อ อืม
ไปถึงปุ๊บก็ออกอากาศได้เลยเพราะมีเสียงพงเสียงพากย์หมดแล้วเอ่อถ่ายทอดสดก็โอเค วี อาร์ ก็มาครบอ่ามันก็เลยเป็นที่มาว่าเออคุณภาพมันจะได้เท่าเทียมกันเพราะว่าทางบริษัทไทยลีกเนี่ยเขาต้องส่งสัญญาณไปที่ วี ลีกด้วย
อ๋อเข้าใจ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 
เพราะว่า วีลีกเขาเขาซื้อไทยลีกไปไปถ่ายไง อ่าก็อันนี้ประเด็นได้จบไปคราวนี้ถ้าในมุมของ True เนี่ย ไม่แปลกเพราะว่า True เนี่ยเขาแจ้งชัดเจนอยู่แล้วว่า เขาก็มีผู้บรรยายของเขาที่เป็นคุณภาพแล้วว่าถ้าเขาเชื่อมั่นว่ามันจะมีผลต่อการดึงลูกค้า
อืม
เขาก็ทำได้แต่ว่างบประมาณของการจ่ายผู้บรรยายเนี่ยทาง True ดูแลเองนะต้องดูแลเองซึ่งเนี้ยผมว่าเขาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เขาต้องจัดการเองอ่า อ่า ไม่มีปัญหาใช่
มีปัญหาแล้วเพราะ True เนี่ยเขาเขาเกิดจากจุดนี้อยู่แล้วเขาเป็นแบบช่องที่ทำเกี่ยวเรื่องถ่ายทอดอยู่แล้วนะครับก็ใครจะไปทาง
อืมอืมอืม
True ก็โอเคไม่มีปัญหามาทาง เอ เอส ก็ได้คือเขาแค่เพิ่มช่องทางให้คนที่ใช้ซิมเนี่ย คือมันไม่ต้องไปเปิดเบอร์ไปเปิดเบอร์มาคือคุณอยู่ตรงนั้นก็ดูไปเลยนะครับดูไปเลยนะครับ
เออไม่ไม่ต้องไปเปิดถูกต้อง โอ้โห
แต่ทีบอร์ดแบนไม่รู้นะว่าเป็นไงที่ที่บอร์ดแบนอาจจะเอาสัญญาณจากจากไทยลีกไปเลยก็จะเป็นช่องทางที่เป็นเสียงอ่ะ เอส พี ก็
อืม
ทีมเดิมทีบอร์ดแบนก็ทีมเดิมและ True เขาใช้ทีมของเขาไป
The Battle เอส
ก็จริงๆก็เดี๋ยวต้องคุยกันเพราะว่าผมว่าน้าหังนี่อาจจะมาแจมมันได้
ถ้าปั่นโค้งๆก็ต้องมาฝั่งนี้
จริงๆอาจจะแจมมันก็ได้
โอ้ยหยาสุดยอด
อาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นอาจจะเป็นภาคที่เดียวกันแล้วก็แล้วก็สมมติว่า
แล้วถ้าเกิด นะ
ครึ่งแรกผมครึ่งหลังน้าหังอะไรเงี้ย
เหรอแล้วถ้าเกิดมาแบบอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ
ใช่ อ๋อไม่อ๋อไม่ได้เพราะว่าสัญญาณเนี่ยถ้าเป็น True เนี่ย
มันมันไม่ได้นะ
ถ้าเป็น True เนี่ยตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ถ้าเราพูดให้เข้าใจนะ
เออ
คือ มันมีสองอย่างตอนนี้ การจัดการทั้งหมดเนี่ย station ตรงกลางเนี่ยมันอยู่ที่ททบห้า
อ๋อ
ตรงนั้นมี
ทุกอย่างอ่า
ผมเคยถ่ายให้ดูแล้ว คนภาคภาคที่นั่น
อ่าอ่า
แล้วส่งสัญญาณกระจายไปทุกที่ใช่ไหมครับอย่างถ้าเป็น
อืมอืม
เอ เอส เนี่ยก็ส่งกระจายไปที่ เอ เอส ซึ่ง เอ เอส เขาก็จะต้องส่งคนเข้ามา มาประจำตรงนั้นด้วยเพื่อดูแลเรื่องระบบในการที่จะต้องยิงสัญญาณไปของ
อ๋อ
True เนี่ยก็ทำได้ถ้าจะมาคุณต้องส่งคนมาที่ที่ศูนย์กลางแล้วก็ส่งกลับไปที่ห้องภาค ของที่ True แต่คราวนี้สำคัญคือถ้าจะมีเสียงภาคเนี่ย คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเหมือนกันนะถ้าคุณจะเอาแต่แต่ clean feed ไปมันต้องยิงจากไหนบ้าง clean feed คือภาพถ่ายทอดสดทุกอย่างเว้นเสียงภาคแล้วกันนะเข้าใจง่ายๆส่งที่สนามก็ได้
อืม อืมอืมอืม
จากสนามยิงตรงมาเลยซึ่งตรงนั้นเนี่ยคุณต้องมีค่าใช้จ่ายเพื่อเพื่อไปจ้ำสัญญาณจาก โอ บี ถ่ายทอดสดแล้วยิง กลับไปที่ที่ห้องส่งของ
อ๋อ
True หรือคุณจะส่งคนภาคที่ True ไปภาคที่สนามก็ได้
อืมอ๋อเข้าใจเข้าใจ
อ่าซึ่งประเด็นตรงเนี้ยมันคืออะไรป่ะผมจะบอกว่าคนภาคของ True เนี่ยผมว่าเขาต้องภาค ที่ห้องส่ง True เพราะ
ที่ห้องส่งดู
คนพากย์น่าจะไม่พอ
อืมใช่ใช่
มันมีทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะช่วงคาบเกี่ยวกัน
อ่า
แล้วคู่มันก็ทับซ้อนกันซึ่งผมว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะหาคนมาคือมันไม่ยากหรอกเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นแต่ว่าจะบอกแค่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มตรงส่วนนี้ซึ่งถ้าทรูเขารับได้เขาก็เอาไป
อืม
อ่าซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มที่เฮ้ยมันก็ต้องหาไอตัวคนซื้อแพ็กเกจเข้าไปเยอะเพื่อเวลาหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยมันจะได้เหลือ ตรงตรงตรงส่วนนั้นเยอะ
เออใช่
แต่นี่ไม่เป็นไรเรื่องธุรกิจมันเป็นเรื่องของเขาแต่ว่าคุณภาพมันสำคัญผมว่ามันก็มีความจำเป็น ก็มีความจำเป็นนะครับที่ที่อาจจะช่วยดึงลูกค้าได้แต่ว่าไม่ว่าจะซื้อตรงไหนก็ตามขอให้ซื้อแล้วกัน
อืม เออ
นะครับเพื่อให้เงินมันไปลงตรงกลางที่สโมสรเพราะตอนนี้เงินมันเข้าถึงสโมสรถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะ
จากเงินที่คุณจ่ายห้าร้อยเนี่ย
แล้วมัน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสี่ร้อยบาท ถูกไหม อีกหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคือก็เข้าทางนั้นไป
แต่เดี๋ยวก็คงพี่คิดว่านะคงอย่างเงี้ยแล้วก็พอจบแรกๆเขาคงมามองถึงว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเป็นไงใช่ป่ะ ถูกต้องไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ทุกอย่างมันก็ประเมินได้หมด
เออใช่
นะครับประเมินได้หมดแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยมันมันอยู่ที่ อ่า มันมันมันสัญญาณ โอ ที ที เนี่ยถ้าเป็นเรื่องเครือข่ายโทรศัพท์เนี่ย มันชัดอยู่แล้วว่ามันก็เหลือแค่ True กับ เอ เอส เพราะ True ดี
อืม
แท็ก ก็รวมไปแล้วนะครับคือตรงนี้มันก็คือก้อนเดียวกันนะครับแล้วก็ เอ เอส คือคนใช้ซิมมันก็ตัวเลขยังไงก็ เอ เอส ก็ยังเยอะสุดในประเทศ
อ่าถูกต้อง
นะครับแต่ว่าต้องไปดูว่าจะทำแพ็กเกจกันยังไงซึ่งตรงเนี้ยเขาพยายามจะทำให้เป็นเป็นราคากลางแล้วกระจายก่อนหลังจากนั้นเนี่ย แต่ละเจ้าก็ไปเล่นแร่แปรธาตุว่าจะมีการตลาด
แต่ครั้งนี้ซื้อรายเดือนเลยดีกว่าดูละ
มาให้ลูกค้ายังไงซื้อเดือนหน้าจบง่ายกว่า
นะ
จบง่ายกว่า
เมื่อก่อนซื้อเอ่อนี่ไงไม่เป็นไรซื้อรายปีจบฤดูกาลคือเมื่อก่อนเขาไม่ขายเป็นปีนี่ขายเป็นเดือนถูกไหม
อ่า ใช่แล้วเอออะไรแล้วแล้วก็ที่สำคัญต้องไปดูเรื่องนี้ด้วยพี่ว่าพอมันได้ถึงยอดแล้วอะ
เออใช่
เป้าหมายสมมติว่าเป้าหมายคุณคือ
อ่า
หกแสนสี่หมื่น user หรือมากกว่านั้น
อ่า อ่า
สมมติคุณเคาะไปแล้วว่าเฮ้ยเกินแล้วปุ๊บโปรโมชั่นต้องมา
อ๋อ
สมมุติว่าเราจ่ายห้าร้อยเนี่ยถือเราช่วยปุ๊บเนี่ยผมว่าเราคงไม่ดราม่าว่าเฮ้ยหลังๆซื้อซื้อแพ็กเกจรายปีจากห้าร้อย
อืม
เหลือสี่ร้อยอะไรเงี้ยสมมุตินะเพื่ออะไรป่ะเพื่อให้แบบว่าเงินมันเข้าไปเยอะที่สุดโปรโมชั่นต้องมานะครับโอเคแหละซื้อก่อนอาจจะบอกว่ามีสิทธิ์ก่อนใช่ก็มีสิทธิ์ดูก่อนไง
อ๋อ นะถูกต้อง ใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ ก็เหมือนพรีเมียร์ลีกอะ
คิดแค่นั้นเออ
เออใช่ป่ะล่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดตอนที่มันโปรโมชั่นเหมือนว่าใกล้จบฤดูกาลหรือว่าพี่พี่โยงบอกจบเลขแรกเนี่ยมันห้าร้อยไม่ได้แล้วไง
อืม อ่าถูกต้องถูกต้อง
ถูกป่ะ ผมถึงบอกไงว่าตอนนี้คุณกำลังบอกกันว่าราคาห้าร้อยเนี่ยคืออะไรป่ะ ตอนที่บอลจะไม่เตะแล้วถ้าบอลมันเตะไปแล้วเนี่ยคุณเก็บราคานี้ไม่ได้นะ
ถูกต้องบางคนอาจจะซื้อ อาจจะดูไปก่อนแล้วเอ้ยเริ่มมันเว้ย อาจจะเป็นรายรายเดือนหรืออาจจะซื้อเล็กหลังก็ได้สมมตินะอ่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ เออเนี่ยผมถึงบอกว่าเตรียมแผนนี้รองรับไปด้วย
อืมอืม
ได้คิดกันหรือเปล่า เออผมบอกเลย
อันนี้คือราคาเริ่มต้น
ผมเชื่อว่าถ้าบอลเตะไปแล้วแล้วไม่ได้ตามยอดเนี่ยโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมต้องมาได้คิดกันไว้รอหรือเปล่าเพราะถ้าคุณไปเก็บห้าร้อยเนี่ยอย่างเราซื้อก่อนเพราะเรารู้ว่าเราทำงานด้านนี้เราต้องใช้ไงแต่แต่ว่าคนอื่นๆที่เขารอดูเนี่ยบางทีเขาก็บอกเดี๋ยวกูไปซื้อสักอ่าสิบนัดสุดท้ายก็ได้อะไรเงี้ยสมมติมันไม่แน่นะคือมันจะมีแบบหลายหลายประเภทอะลูกค้า
ใช่แล้วใช่ ใช่เราเราต้องซื้อเราต้องดู อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออฉะนั้นมันก็ต้องมาดูว่าถ้ามันไม่ได้เนี่ยห้าร้อยเนี่ยทีเดียวเนี่ย หลังๆเนี่ยคุณจะเอาตัวเลขพวกนี้กลับมาได้ยังไง
อืม
เออให้มันได้มากที่สุดอะ เน้นคือเน้นเน้นถูกแต่คนซื้อเยอะขึ้นเออเหมือนหลักการที่ บี จี ทำเสื้อ แบรนด์เป็น ไนกี้ ไนกี้ทำเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยยากมาก
อ่า อืม
ด้วยแบรนด์ ไนกี้ แต่เขาบอกว่า ยอดเสื้อ เขาได้เงินเท่านี้เขามีเงินในใจแล้ว จากที่ต้องขายประมาณสักสมมุตินะขาย ห้าหมื่น ตัวได้เงินเท่านี้
อืมอืม
เขายอมขายแสนตัวเลยแต่ได้เงินเท่าเดิมแต่ว่ามันได้
อ่าใช่ใช่
มันได้ขายง่ายขึ้นไง
ถูกต้องถูกต้อง
มันขายง่ายขึ้นมันทำให้ลูกค้าที่แบบว่าโอ้โหบางทีตัว สองพัน ไม่ไหวว่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
แต่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูซื้อเดือนนี้ซื้อตัวนึงก่อนอีกสองเดือนซื้ออีกสีนึง
อืม
ซื้อได้มากขึ้นอ่าเพราะมันถูกลงอ่ามันก็เป็นกลไกการตลาดอันนี้ก็ต้องเตรียมในการรับมือเหมือนกันนะครับรับมือเหมือนกัน อ่านี่ก็คือเนื้อหาที่เรามาแล้วก็ฟรีทีวี นะครับฟรีทีวีเนี่ย ก็ตอนนี้น่าจะเหลือ สองช่อง นะครับมี พี พี ที วี เนี่ยกำลังเจรจาอยู่
อืม
ก็คิดว่าคิดว่าไม่น่ามีปัญหาในมุมผมนะแต่ว่าถ้าททบห้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะน่าจะได้รับรับถ่ายทอดเหมือนเดิม
อ่า
ส่วนช่องเจ็ดที่เราคุยไปครั้งที่แล้วเนี่ยคือค่าเช่าเวลามันแพง มันแพงแล้วเขาไปลดเรทมาช่วยเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าการถอดผังรายการพวกนี้ มันต้องถอดอย่างน้อยเนี่ย เดือนหนึ่ง
อ๋ออืมอืม
สี่นัด พี่คิดว่ามันมันถ้ามันเรตติ้งกันไม่ได้เนี่ยมันโอ้โห
ใช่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 
แล้วเวลามันเอารายการกลับคืนมาสู่ผังมันต้องไปเคลียร์กับรายการก่อนหน้านั้น
อืมเข้าใจ
ว่าได้หรือเปล่านะครับซึ่งรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นของช่องเจ็ดมันจะมีมันจะมีข่าวซึ่งไม่ยากแต่ก่อนนั้นมันมีละครไง
อืม
มันมีละครซึ่งละครช่องเจ็ดช่วงมันหกโมงอะเรตติ้งมันดีนะ
อืม
อ่าเป็นละครกลุ่มฐานของคนที่เป็นคนต่างจังหวัดแล้วเขาต้องนอนเร็วแล้วตื่นเช้าเขาจะได้ดูละครนั้นก่อนเออเนี่ยอันนี้มันเป็นกลยุทธ์อยู่แล้วนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าอาจจะเหลือสองช่องนี้แต่ว่าก็ยังมีหลายช่องที่พร้อมจะผุดขึ้นมาในระหว่างฤดูกาลได้เหมือนกัน
อ่า เขาจะดูตรงนั้น
อยู่ที่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไหม ซึ่งตัวเลขตรงนี้บอกเลยครับทำให้ดูไม่ได้มีประเด็นอะไรหรอกตัวเลขไม่ได้ไม่ได้ฟื้นพอที่จะเอาไปช่วยทำให้รายได้ของสโมสรมันเยอะเท่ากับแพลตฟอร์มออนไลน์
อ่าถูกต้อง
แต่ว่ามันช่วยกระจายการมองเห็นและทำให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นในสนามเพราะว่าพวกป้ายโฆษณาโฆษณาเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ซื้อโฆษณาที่เป็นพวกบริษัทพวกนี้เขาก็ยังเล็งเห็นว่าในทีวีก็ยังมีมูลค่าอยู่
โอ้โห
คนทั่วไปได้เห็น ก็ขอให้ถ่ายให้ได้มากที่สุดแล้วก็รอข้อสรุปเพราะว่าของของฟรีทีวีเนี่ยในที่ประชุมวันนี้ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ชัดเจนปิดเรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์ก่อน
อืม
นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าจบสักทีนึง
อืม
ส่วนหลังจากนี้ดำเนินการหลังบ้านยังไงก็แล้วแต่ละกันหรือเรื่องเดียวเลยคือรอว่าแพ็กเกจที่ออกมาเนี่ย
นะ
จะเริ่มวันไหน นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอดูความชัดเจนตรงนี้ทีนึงส่วนราคาที่เราทักไว้ก็คือนั่นแหละรอดูว่าถ้าช่วงที่มันแบบไม่ได้ตามเป้าจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็เรื่องที่พูดคุยกันมันจะมีเรื่อง การแข่งขันที่ทำให้มันออกมาดูมีคุณภาพมากขึ้นคือเขาจะคุยกับผู้ตัดสินด้วย ให้ปล่อยเกมไหลหน่อย ไม่ใช่เตะกันนิดหน่อยเป่าหยุดเป่าหยุดแล้วก็เดี๋ยวมันต้องไปอบรมนักกีฬาด้วยว่าไอ้พวกเตะแบบติดดาบอะ
อืม อืมอืม
นึกไหมคือถ้ามันเตะติดดาบแล้วกรรมการให้เป่าเนี่ยแฟนบอลก็ด่า มันมันก็ต้องแก้ทั้งสองสองฝั่งแต่ถ้าเกิดกรรมการบางทีเป่าง่ายๆเช่นแบบบางทีมันมีเราพลาดอยู่เราก็เห็นแต่เราก็ต้องดำเนินการตามกรรมการบางทีเราเห็นนะว่าภาพช้าออกมาเนี่ย
คือใช่ใช่ใช่ อืมอืม
มันไม่โดนตัวเลยมันทิ้งตัวล้มแต่กรรมการเห็นครั้งเดียวไงมันก็เป่าเพราะมันเป่าเนี่ยหยุดไปเรื่อยเนี่ยเกมมันน่าเบื่อถ่ายทอดทีวีมันก็ไม่ได้
อ่า
คนในสนามมันเขาไม่เห็นนะว่าเขาไม่ดูภาพช้าส่วนใหญ่ใช่ไหมเขาก็ไปตามอารมณ์นั้นอันนี้ก็จะไปช่วยกันรณรงค์ให้เกมมันสนุกขึ้นแล้วก็ทางผู้เล่นด้วย
ใช่
เตะติดดาบอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องดูหน่อยนะครับจะต้องว่าเคสไหนต้องให้ก็ให้
อืม
อ่าคือให้เกมมันไหลสนุกขึ้นเพราะว่าที่เจลีกกับที่พรีเมียร์ลีกเขาก็เน้นเรื่องพวกนี้เหมือนกันเพราะสุดท้ายมันคือ entertainment อะ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันมันก็ดูเป็นความบันเทิงด้วยแม้ผลการแข่งขันมันจะจริงจังและเป็นเรื่องจริงก็ตาม เอ่อเรื่องอื่นก็บ่อยหมดแล้วนะครับเรื่องเบอร์ส่งเบอร์เสื้อชื่ออะไรเงี้ยจะใส่ชื่อเล่นแทนชื่ออะไรอันนั้นก็ว่ากันไปไม่เป็นไรเรื่องมัสคอต ก็จะเอากลับมา
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเหมือนเขาบอกว่ากระบวนการมันเยอะทำลงทำเรื่องผมก็งงว่าก็ญี่ปุ่นมันก็ลากตุ๊กตงตุ๊กตาไปไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อ เออ มันเจอตรงไหนวะ
เอออะไรที่เป็นสีสันเนาะ
นะ
มันหายไปอะไรเงี้ยก็
เออใช่เมื่อก่อนมีแล้วเราหายไปเลย
ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอากลับมาให้เร็วที่สุดนะครับ
โอ้โห
อีกหนึ่งเรื่องเลยคือเรื่องนักเตะโควต้าอาเซียน ก็คือจะลด ค่อยๆลด คือกฎปัจจุบันเนี่ย ก็คือเสริมมาได้ไม่จำกัด
อืม
ดึงตัวมาได้เลยไม่จำกัดอยู่ในรายชื่อนี่แหละแต่ส่งลงสนามเนี่ยในแต่ละเกมเนี่ยสูงสุดได้สามคน
อ่า
นะครับตอนนี้เขาจะเปลี่ยนละ เป็นเสริมมาก็คือ
สามคน
ใช่ นะครับสามเอ้ยโทษโทษเสริมมารู้สึกจะเป็น อ่าเจ็ดห้าสามมั้งถ้าจำไม่ผิด เจ็ดห้าสามหมายถึงเสริมมาได้แต่ก่อนไม่จำกัดอะ
หมายถึงว่าอาเซียนนะ
เสริมมาได้เออเสริมให้น้อยลง
อ่า
น่าจะใช่รู้สึกจะเป็นห้าลงสามถ้าผมจำไม่ได้
อาเซียนเนี่ยคือตอนนี้เสริมได้สามลงได้สามเลยแต่เมื่อก่อนนะไม่ไม่จำกัด
มาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เสริมมันยังไม่จำกัดเหมือนเดิมแหละ ที่ที่ล่าสุดเนี่ยแต่เขาจะเปลี่ยนนะว่าให้เสริมแบบคือเป็นตัวเลขว่าเสริมได้กี่คนแล้วก็ลงสนามได้แล้วค่อยๆลด
อ่า อ่า อืมอืม
เดี๋ยวเขาจะค่อยๆลดลงไปพี่ปีต่อไปเขาอาจจะแบบเหลือเป็นแบบ อ่าเสริมได้สามคน ลงได้คนนึงอะไรเงี้ยแต่ค่อยๆลดไปเพราะเขาดูแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้สร้างมูลค่าจริงเหมือนที่บริษัทไทยลีกบอกไว้
เฉพาะโควต้าอาเซียนนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถามว่ามันปิดพื้นที่คนไทยไหมถ้าคนไทยเก่งกว่าไม่ใช่ปัญหา
อืมถูกต้องถูกต้อง
ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าคนไทยก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละแต่แต่ว่าสำคัญที่สุดคือเงินเดือนแต่ไทยมันแพง ช่วงที่ผ่านมา มันแพงกว่าอาเซียนไปเอาอาเซียนมามันถูกกว่าตอนนี้เงินเดือนคนไทย
โอ้โห
มันไม่มันมันตลาดมันร่วงมาแล้วก็จะกลับมาสู่โครงสร้างเดิมนะครับเรื่องนี้ก็ก็เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับคนไทยแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามีพื้นที่เล่นแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้ไม่มืออาชีพนะ
อ่าใช่ใช่
เออพอมีที่เล่นหน่อยก็คือเฮ้ยยังไงก็ต้องเอากูลงไว้อะไรเงี้ยกูก็ใช้ชีวิตแบบเดิมๆก็ อันนั้นก็เป็นเวรกรรมของแต่ละคนไปแล้วกันเนาะ อ่า อ่า อ่านี่ครับมีประเด็นเรื่องอ่าการตั้งบริษัทไทยลีกด้วย คือมันต้องทำต่อเนื่องเนาะ
อืม
ก็คือต้องมีการตรวจสอบบัญชีไทยลีก ซึ่งเขาทำตั้งแต่สัปดาห์ก่อนละ
อ่า
อ่าตรงนี้เขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาเลยนะทางสมาคมก็ยินดี
อืมอืม
ให้ให้ตรวจสอบอยู่แล้วนะครับรายรับรายจ่ายเป็นยังไงแต่ผมบอกเลยว่าอ่ามันต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนเพราะว่ามันจะมีการเรียกภาษีย้อนหลังด้วย
อื
ที่ผ่านมาใช่ไหมคราวนี้มันก็ต้องดูว่าส่วนนั้นน่ะ
ม
เออตอนที่มันเรียกมาแล้วอ่ะใครจะจ่ายยังไงเขาเลยศึกษากันว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะดูว่าเปิดใหม่ง่ายกว่าหรือเปล่า
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อ่าใช่ไหมเพราะว่านี้มันก็เหมือนกับเป็นงบดุลของของฝั่งฝั่งขั้วที่เขาดูแลมาต่อเนื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เลยต้องคุยกันเพราะว่าการตรวจสอบเนี่ยผมเห็นด้วยว่ามันควรทำอยู่แล้วมันจะได้ชัดเจนแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันมีหลายเรื่องนะครับว่า การตรวจสอบงบดุลเนี่ยมันจะเห็นทั้งหมด คือนักธุรกิจตรวจสอบเนี่ย นะครับกับนักการเมืองหรือว่าข้าราชการทำเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
เออมันต่างกันใช่ใช่
นักธุรกิจตรวจสอบบัญชีเนี่ยผมบอกเลยนะคะเขาตรวจละเอียดทุกเม็ดนะเงินตัวไหนหายไปเนี่ยเขาต้องถาม
เขารู้เลยนะ
เขารู้เลยแล้วเขารู้แน่นอนว่ามันเกิดจากอะไรขึ้นฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องยินดีให้ตรวจสอบเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาคือ ผมมองว่าถ้ามันจบแล้วเนี่ย เปิดใหม่ดีกว่า อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บกันเลยนะครับมัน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 ง่ายดีคราวนี้ก็ดำเนินการต่อไปเพราะว่าผมเป็นห่วงเรื่องนึงอันนี้พูดอ่ะคือไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องไปขุดเรื่องนี้มาแต่เป็นเรื่องจำเป็นเพราะว่ามันจะต่อเนื่องถึงเลือกตั้งสมัยใหม่ของนายกสมาคมนั่นคือเรื่องฟ้องร้องระหว่างสมาคมชุดนี้กับบริษัทสยามสปอร์ตแล้วก็ทรูวิชั่นซึ่งมันอยู่ใน
เออ ใช่ไม่ต้องมานี่กันอีก อืมอืมอืม อ่า
กระบวนการขออนุญาตฎีกาคือมันจบสองศาลแล้วชั้นต้นแล้วก็อุทธรณ์
อืม
ซึ่งทางฝั่งของสมาคมอ่ะแพ้คดีตรงนั้นไปแล้วต้องจ่ายตัวเลขเนี่ยคือสี่ร้อยห้าสิบล้าน
อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้มีการขออนุญาตฎีกา ขอว่าให้ศาลพิจารณาว่าเฮ้ยจะไปสู้ในศาลฎีกาได้ไหม
อืมอืม
ซึ่งผมบอกเลยว่ามันถ้าตามตามกระบวนการเนี่ยท่านในสองศาลชั้นต้นอุทธรณ์คุณแพ้เนี่ย
ยาก
มันยากมากที่เขาจะให้มี
ยากใช่
มีศาลฎีกาขึ้นมาเพราะว่าคดีเนี้ย ของกลุ่มพวกเนี้ยมันไม่มีศาลฎีกาอยู่แล้วไง
อืม
ก็เลยต้องมาดูว่า มันจะประวิงเวลาตรงนี้ไปถึงเมื่อไหร่เพราะว่ามันก็ทิ้งระยะเวลาเป็นปีเหมือนกันนะ เออเดี๋ยวรอดูเพราะว่ามันจะส่งผลไปถึงนายก
คนต่อไป
คนต่อไปไม่ว่าจะเป็นขั้วเก่าหรือขั้วใหม่คุณก็ต้องใช้หนี้อยู่แล้ว
อืมใช่ใช่
เออมันไม่มีทางว่าไปบอกศาลว่าอ๋อไม่ได้ครับผมไม่เอาเงินแล้วไม่ได้ก็ต้องตัดสินกันไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันตรงนี้นะครับก็เล่าให้เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับว่ามันจะออกเป็นทิศทางไหน